เราจะปุ๋ยคอกมาใส่นะคะ อันนี้ที่เขาตัดออกแล้วนะคะเนาะยังไม่แตกแขนงเลย จักหน่อยก็แตกตรงนี้นะคะเพื่อนแตกตรงนี้นะคะ นี่แตกข้างๆนี้เนาะรีออกแบบนี้เลยค่ะถอนหญ้าไปนั่เราจะเอา ปุ๋ยคอกมาใส่เนาะค่ะเนาะ ถ้าบริออกจะเป็นเชื้อรานะคะเพื่อนจะเป็นเชื้อรา หรือว่าให้รากได้รับแสงแดดนะคะเนาะ เนี่ย เพื่อน รีใบผักเนาะค่ะเนาะ กำลังเป็นเพี้ย แล้วก็จะใบที่ ใหญ่ๆออกนะคะเนาะ ที่แก่ๆหรือว่าเหลืองๆเนาะค่ะใบแรก ออกเลยค่ะเพื่อน ให้ดิน ทำงานเหมือนเดิมจ้า ตอนนี้ตอนกลางคืนด้วยค่ะเด้อ เราจะรีใบผักออกนะคะเนาะ เห็นไหม เราจะเห็ดแบบนี้ค่ะทุกคน เอาไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ จะได้เลี้ยงลำต้นเนาะค่ะเนาะจะได้เจริญเติบโตเต็มที่เป็นเพียแล้ว ใบหลายก็เลี้ยงใบหลายเนาะค่ะเนาะ ต้นก็บ่เจริญเติบโต เนี่ย ไม่เจริญเติบโตเลยไม่งามเลยเนาะค่ะจ้า รีแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะนี่เขาเรียกว่ารีใบผัก ไปให้ป่ากินเด้อค่ะเพื่อน กำลังเห็นไหม เราจะเห็ดแบบนี้ค่ะทุกคน เอาไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ จะได้เลี้ยงลำต้นเนาะค่ะเนาะจะได้เจริญเติบโตเต็มที่รีออกแบบนี้เลยค่ะถอนหญ้าไปนั่เราจะเอา ปุ๋ยคอกมาใส่เนาะค่ะเนาะ ถ้าบริออกจะเป็นเชื้อรานะคะเพื่อนจะเป็นเชื้อรารีออกแบบนี้เลยค่ะถอนหญ้าไปนั่ เราจะเอา ปุ๋ยคอกมาใส่เนาะค่ะเนาะ ถ้าบริออกจะเป็นเชื้อรานะคะเพื่อนจะเป็นเชื้อราเป็นเพี้ยแล้ว ใบหลายก็เลี้ยงใบหลายเนาะค่ะเนาะ ต้นก็บ่เจริญเติบโต เนี่ย ไม่เจริญเติบโตเลยไม่งามเลยเนาะค่ะจ้า รีแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะนี่เขาเรียกว่ารีใบผัก ไปให้ป่ากินเด้อค่ะเพื่อน กำลังเนาะ ผักเขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์เด้อค่ะทุกปีจะสวยกว่านี้เนาะค่ะเนาะ ปีนี้ เปลี่ยนพันธุ์บักผักใหม่ค่ะเพื่อน เปลี่ยนพันธุ์อันนี้ตอนกลางคืนนะคะ กลางวันบ่ทันค่ะต้องทำกลางคืนเนาะค่ะเนาะ สู้ต่อไปจ้า มือหนึ่งจับโทรศัพท์ด้วยค่ะเพื่อนเด้อ สะเทือนนิดนึงนะคะ หรือว่าให้รากได้รับแสงแดดนะคะเนาะ เนี่ย ลาย แล้วก็ต้องใส่นะคะเนาะหรือว่ารีออกนะคะเพื่อน เลี้ยงใบเยอะ ก็จะเริ่มเติบโตกับบ่ ใบเยอะค่ะคุณ ใบเยอะ เนาะ แต่ข้างๆนะคะเด้อ เราจะทำต่อให้เสร็จเด้อค่ะเด้อเป็นเพลี้ยแล้วใบหลายก็เลี้ยงใบหลายเนาะค่ะเนาะ ต้นก็บ่เจริญเติบโต เนี่ย ไม่เจริญเติบโตเลยไม่งามเลยเนาะรีออกแบบนี้เลยค่ะถอนหญ้าไปนั่ง เราจะเอา ปุ๋ยคอกมาใส่เนาะค่ะเนาะ ถ้าบริออกจะเป็นเชื้อรานะคะเพื่อนจะเป็นเชื้อรา หรือว่าให้รากได้รับแสงแดดนะคะเนาะ เนี่ย ใบลาย แล้วก็ต้องใส่นะคะเนาะหรือว่ารีออกนะคะเพื่อน เลี้ยงใบเยอะ ก็จะเริ่มเติบโตกับบ่สมบูรณ์จ้า มีเวลาแล้วก็มาทำออกนะคะเด้อ จะไม่ได้เลี้ยงใบเยอะเนาะค่ะเนาะ เนี่ย เราจะปุ๋ยคอกมาใส่นะคะ อันนี้ที่เขาตัดออกแล้วนะคะเนาะยังไม่แตกแขนงเลย จักหน่อยก็แตกตรงนี้นะคะเพื่อนแตกตรงนี้นะคะนี่แตกข้างๆนี้นะคะ มือหนึ่งจับโทรศัพท์นะคะเพื่อนเด้อ สะเทือนนิดนึงนะคะเพื่อน เราจะปุ๋ยคอกมาใส่นะคะ อันนี้ที่เขาตัดออกแล้วนะคะเนาะยังไม่แตกแขนงเลย จักหน่อยก็แตกตรงนี้นะคะเพื่อนแตกตรงนี้นะคะนี่แตกข้างๆนี้นะคะ ใบลาย แล้วก็ต้องใส่นะคะเนาะหรือว่ารีออกนะคะเพื่อน เลี้ยงใบเยอะ ก็จะเริ่มเติบโตกับบ่ ใบลาย แล้วก็ต้องใส่นะคะเนาะหรือว่ารีออกนะคะเพื่อน เลี้ยงใบเยอะ ก็จะเริ่มเติบโตกับบ่ ใหญ่ๆออกนะคะเนาะ ที่เกลี่ยๆหรือว่าเหลืองๆเนาะค่ะใบแรก ออกเลยค่ะเพื่อน ให้ดิน อันนี้ตอนกลางคืนนะคะ กลางวันบ่ทันค่ะต้องทำกลางคืนเนาะค่ะเนาะ สู้ต่อไปจ้า ใบเยอะค่ะคุณ ใบเยอะ เห็นไหม น่าจะเห็นแบบนี้ค่ะทุกคน เอาไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ จะได้เลี้ยงลำต้นเนาะค่ะเนาะจะได้เจริญเติบโตเต็มที่ทำงานเหมือนเดิมจ้า ตอนนี้ตอนกลางคืนเด้อค่ะเด้อ เราจะรีใบพักออกนะคะเนาะ ใบลาย แล้วก็ต้องใส่นะคะเนาะหรือว่ารีออกนะคะเพื่อน เลี้ยงใบเยอะ ก็จะเริ่มเติบโตกับเพื่อน รีใบผักเนาะค่ะเนาะ กำลังเป็นเพลี้ย แล้วก็จะใบที่ทำงานเหมือนเดิมจ้า ตอนนี้ตอนกลางคืนเด้อค่ะเด้อ เราจะรีใบผักออกนะคะเนาะ เนาะ ผักเขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์เด้อค่ะทุกปีจะสวยกว่านี้เนาะค่ะเนาะ ปีนี้ เปลี่ยนพันธุ์บักผักใหม่ค่ะเพื่อน เปลี่ยนพันธุ์เป็นเพี้ยแล้วใบลายก็เลี้ยงใบลายเนาะค่ะเนาะ ต้นก็บ่เจริญเติบโต เนี่ย ไม่เจริญเติบโตเลยไม่งามเลยเนาะค่ะ มือหนึ่งจับโทรศัพท์ด้วยค่ะเพื่อนเด้อ สะเทือนนิดนึงนะคะมันเป็นเพี้ยแล้วใบลายก็เลี้ยงใบลายเนาะค่ะเนาะ ต้นก็บ่เจริญเติบโต เนี่ย ไม่เจริญเติบโตเลยไม่งามเลยเนาะค่ะเห็นไหม ถ้าจะเห็นแบบนี้ค่ะทุกคน เอาไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ จะได้เลี้ยงลำต้นเนาะค่ะเนาะจะได้เจริญเติบโตเต็มที่เห็นไหม ถ้าจะเห็นแบบนี้ค่ะทุกคน เอาไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ จะได้เลี้ยงลำต้นเนาะค่ะเนาะจะได้เจริญเติบโตเต็มที่สมบูรณ์จ้า มีเวลาแล้วก็มาทำออกนะคะเด้อ จะไม่ได้เลี้ยงใบเยอะเนาะค่ะเนาะ เนี่ย อันนี้ตอนกลางคืนนะคะ กลางวันบ่ทันค่ะต้องทำกลางคืนเนาะค่ะเนาะ สู้ต่อไปจ้า รีออกแบบนี้เลยค่ะถอนหญ้าไปนั่ง เราจะเอา ปุ๋ยคอกมาใส่เนาะค่ะเนาะ ถ้าบริออกจะเป็นเชื้อรานะคะเพื่อนจะเป็นเชื้อรา เราจะปุ๋ยคอกมาใส่นะคะ อันนี้ที่เขาตัดออกแล้วนะคะเนาะยังไม่แตกแขนงเลย จักหน่อยก็แตกตรงนี้นะคะเพื่อนแตกตรงนี้นะคะนี่แตกข้างๆนี้เนาะ หรือว่าให้รากได้รับแสงแดดนะคะเนาะ เนี่ย ลาย แล้วก็ต้องใส่นะคะเนาะหรือว่ารีออกนะคะเพื่อน เลี้ยงใบเยอะ อาจจะเริ่มโตกับบ่เนาะ ผักเขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์เด้อค่ะทุกปีจะสวยกว่านี้เนาะค่ะเนาะ ปีนี้ เปลี่ยนพันธุ์บักผักใหม่ค่ะเพื่อน เปลี่ยนพันธุ์ หรือว่าให้รากได้รับแสงแดดนะคะเนาะ เนี่ย หรือว่าให้รากได้รับแสงแดดนะคะเนาะ เนี่ย เห็นไหม ถ้าจะเห็นแบบนี้ค่ะทุกคน เอาไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ จะได้เลี้ยงลำต้นเนาะค่ะเนาะจะได้เจริญเติบโตเต็มที่อันนี้ตอนกลางคืนนะคะ กลางวันบ่ทันค่ะต้องทำกลางคืนเนาะค่ะเนาะ สู้ต่อไปจ้า จ้า รีบแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะนี่เขาเรียกว่ารีบใบผัก ไปให้ป่ากินเด้อค่ะเพื่อน กำลัง ลาย แล้วก็ต้องใส่เนาะค่ะเนาะหรือว่ารีออกนะคะเพื่อน เลี้ยงใบเยอะ อาจจะเริ่มโตกับบ่อันนี้ตอนกลางคืนนะคะ กลางวันบ่ทันค่ะต้องทำกลางคืนเนาะค่ะเนาะ สู้ต่อไปจ้า ใหญ่ๆออกนะคะเนาะ ที่แก่ๆหรือว่าเหลืองๆเนาะค่ะใบแรก ออกเลยค่ะเพื่อน ให้ดิน ทำงานเหมือนเดิมจ้า ตอนนี้ตอนกลางคืนเด้อค่ะเด้อ เราจะรีบใบผักออกนะคะเนาะ เห็นไหม เราจะเฮ็ดแบบนี้ค่ะทุกคน เอาไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ จะได้เลี้ยงลำต้นเนาะค่ะเนาะจะได้เจริญเติบโตเต็มที่เห็นไหม เราจะเฮ็ดแบบนี้ค่ะทุกคน เอาไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ จะได้เลี้ยงลำต้นเนาะค่ะเนาะจะได้เจริญเติบโตเต็มที่อันนี้ตอนกลางคืนนะคะ กลางวันบ่ทันค่ะต้องทำกลางคืนเนาะค่ะเนาะ สู้ต่อไปจ้า สมบูรณ์จ้า มีเวลาแล้วก็มาทำออกนะคะเด้อ จะไม่ได้เลี้ยงใบเยอะเนาะค่ะเนาะ เนี่ย อาจา รีบแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะนี่เขาเรียกว่ารีบใบผัก ไปให้ป่ากินเด้อค่ะเพื่อน กำลังเป็นเพี้ยแล้วใบลายก็เลี้ยงใบลายเนาะค่ะเนาะ ต้นก็บ่เจริญ